นี่ครับ
ไม่ไหวจะเราไหวจะเฉือน
จะเอามะม่วงกวนไปตากนะครับ
ลูกมันเล็ก
ก็ปั่นมาทั้งลูกเลย
โอ้ยคนเม็ดไอ้แต่ก็พังมาสิ
ใช่ปะ
พี่ลีนไปเอาบันไดมาหน่อยไป
นี่ครับ เราก็ตากไว้แบบนี้นะครับ สัก2 วัน นี่ขโมยขโมยขโมยนะ เก็บมะยงชิด
พี่ลีนไปเอาบันไดเดี๋ยวเอาบันไดมาก่อน ไปเอาตะกร้ามาด้วยไป
พี่รีบเอาตะกร้าเก็บมะยงชิดนะ ไปเอาตะกร้ามาให้เก็บมะยงชิด
ไปเดี๋ยวเอาไว้
นี่ครับ หลังจากตากในถาดคืน2 คืนแล้วก็มาตากแบบนี้นะครับ ปกติแค่2 วันก็แห้งแล้วนี่แดดมันไม่ดีเมื่อวานฝนตกมันก็เลย ต้องมาตากวันนี้ต่อนี่ครับ
เอาเลยเลยเอา
นี่ครับนี่
เสร็จแล้วจะกินแล้วจะได้หิว
กิน กินก่อนกินก่อนเดี๋ยวค่อยไปดู
โอ้ยแซ่บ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 
โอเคจ้ะ ใช่รวบยอดมื้อใหญ่เขาบอก
อาชานะครับแซ่บมาก
คนเราเกิดแก่เจ็บตายทุกที
ต้มข่าไก่นะครับ
ตัวปลาหมอจะตาย
มันไม่ทำ
นี่ครับต้มข่าไก่แซ่บ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าเป็นแคปมันก็อยู่แค่500,000กว่าบาทเป็น4 ประตู6แผ่น
แล้วไอ้จะแตกตรงไหนมัน
ยังมาไม่ครบ
คนจะได้ดมกลิ่น
ลงกินอะไร
เหม็นไง
อ๋อคนใต้ลงมากินเพลินไป
เอาแล้วพี่ตุ้มนั่งมันจะเข้ายังไงล่ะ
ไม่กินไม่เป็นไรหรอกคนละเหม็นตด
แซ่บ
แซ่บนะ ระวังไส้เหรอแซ่บอ่ะ
เคี่ยวพริกไปแบบ
ทุกที่มันก็แซ่บเลย
อันนู้นน่ะแซ่บอันนี้ไม่แซ่บ
อันไหนแซ่บ
อืม
เอาพริกเพิ่มมาแล้ว
คือจังหวะซื้อเห็ดมาไม่ได้นึกอะไรเออซื้อมาผัดอ่ะเออใส่นี่ตรงขา
นึกถึงโซ่เท่านั้นก็เลยซื้อเห็ด
อืมไม่มีอะไรผักอะไรก็ไม่มีห้องต้มห้องเต้ไม่มีเลย
ฮ่องกง
ไม่มี อะไรก็ไม่มี ผัก มีแต่พวก
แล้ว
เห็ดอันนั้นก็ใส่ได้อะไรนะ
เก็บปลา
โอ้ม้ามก็ตัดเอง
อืม
เป็นลูกตากูก็ตัด
เปรี้ยวเปรี้ยวไม่ออก
ดีแล้วไม่ต้องเปลืองนี่ดี
ตอนนั้นลุงวัดมาเลย
ถักเปียกูก็ถักได้
เออมันถักเปียเก่งนะถักเอง
เออเมื่อวานมันก็ถักหัวยะนี่แหละเมื่อวานเปียมันสองอันข้างหน้ามันถักเองใช่ไหมสวยอะ
อืม
บอกเองหมดอะ
นี่ก็ถักเองนะ
อืม
โอ้ยเก่งอ่ะทีเนี้ยมาก็ไม่ต้องแต่งตัวแล้วหนูแต่งเองเลย
อืม
ไปโรงเรียนอ่ะ
ตอนนี้เขาต้องถามว่าต้องมา
อาจจะกินอะไรนึกออกได้ยัง จะเริ่มจากตรงไหนก่อน
ใครกินอะไรอ่ะ
เออแม่
นิดลีนะ
ต้มเนี่ย เดี๋ยวให้ตัวเล็กมันหน่อยดี
สูตรทำข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ
น้อยไง
อันนี้นึ่งข้าวเหนียวนะครับ เปิดได้ไหมข้าวเหนียว
เดี๋ยวกะทิคนนี้เปิดไม่ได้หรอกอันนี้ยังเพิ่งจะตั้ง ไอเพิ่งจะออกเปิดเดี๋ยวมันด้าน เปิดตอนสุก
แรงงานยิ่งค่าคุณดูดอก ต้น
เออนั่นแหละ
ซากุระ
ต้นนั้น
สบายมานี่
ชื่อต้นชัยพฤกษ์ ไม่ใช่ดิ
เอาแล้วเอามีดขึ้นไปป่ะหรือไปปิดลงมาเอาปิดลงมาอันนึงก่อน
นั่นไง
มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ต้องร้องเจ๊ยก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  กินวันนี้นะบิดอะ
ตัวมันเจ็บ
นี่ครับ โยนลงมาเลย
อันนี้ลีนรับหนึ่งสองสาม
อย่านะ
แป๊บนึง
อย่ารับนะนิลิน
รับเลยรับได้อยู่
ไม่ได้โยนไหม
หนึ่งสองสาม
สองแล้วนะเนี่ย
ลูกที่สองเหรอ
ลูกที่สอง
น้ำหวาน
แล้วตกลง
มันมีแค่3ลูกก็ลงมาหมดแล้ว
แล้วลูกเนี้ยเอาไหม
เดี๋ยวเราไปดูไปต้องเอาแหละ
ลูกนะครับ นี่ครับ ลูกออกทั่วต้นไปหมดเลย ออกหลายรุ่นนะครับลูกจะไม่เท่ากัน ดูข้างบน เต็มไปหมดเลย แมงโกสตีนมังคุด มีผึ้งด้วยเดี๋ยวจะให้ดูผึ้งนะครับ นี่นะครับผึ้ง bees นะครับ มีผึ้งอยู่หนึ่งรัง
อยากจับก็จะไปตัด
ตัดมาแล้วนะครับ นี่กำลังจะตัดเพิ่ม อันนี้ขนุนหน้าแล้งนะครับ ลูกมันเลยไม่โตมาก
หนึ่งสองสาม
ระวังย่าง
เดี๋ยวก่อนลูกนี้ลูกนะ
หอม
หอมมันหอมสองลูกนี้
ไม่หอมด้วยก็หอม
เดี๋ยวจะไปส่งไปแล้วกัน
อ่ะ ลองได้ป่ะ
เดี๋ยวส่งไปเถอะ
เอามือยื่นไปเลย
เดี๋ยวจะจับก่อน
อ๋อลูกนั้นอ่ะ
หอม น่ารักเชียว
หมด6ลูกเรียกว่า5ลูก
นี่ครับ
หนาหวานเจี๊ยบเลยเขากินกับข้าว
ทองประเสริฐหวาน แต่ปีนี้ลูกเล็กเพราะหน้ามันแรง
ไม่ถ่ายดูที่ต้น
ปอกแล้ว หวานมาก หวานจนแบบว่าต้องกินกับข้าวเหนียวอะ
ไปจับปลาสิ
สีเหลืองนะเนี่ย แต่ทำไมถ่ายมามันสีส้มๆฝั่งนี้สีเหลือง
ไม่ได้ให้จับปลาไหลจับปลา